สวัสดีค่ะ จะมารีวิวห้องนอนคืนที่2นะคะของ นอนที่ไหนวะ นาโกยาม่าเปิดประตูห้องมาก็จะมีที่ รองเท้าเหมือนเล่นไพ่อะ ห้องนอนค่ะ โหชิ้นวางรองเท้า เปิดประตูเข้ามาก็จะมี ห้องแรก นะคะเป็นห้องก็เปิดดูแล้วพร้อมกันละกันโอเค ห้อง อะไรเอ่ยอ๋อห้องส้วมนะคะแยกออกมาต่างหากนะคะ จะมาดูฟังก์ชันกันนะคะก็โอเคอยู่ค่ะนี่ป้ายโรงแรม ปุ่มไหนปุ่มไหนก็ถูกใจก็กดเลยนะคะสวยมากหรูมากขอบอกห้องส้วมนี่คือแยกมานะคะโอเคค่ะหนึ่งห้องผ่านไป นี่ก็มีหินอ่อนห้องน้ำค่ะห้องน้ำที่ทิ้งถังขยะก็เป็น หินอ่อน นี่ค่ะ ก็มีปุ่ม น้ำร้อนน้ำเย็น ไม่ออกก็กดไปเหอะ นี่ก็ฮารุฮาราลา อุ้ยแก้วก็จะเป็นเหมือนที่ห้องน้ำอะเหมือนถังขยะ เป็นหินอ่อนฮาราหินอ่อน อันนี้โอ้ย อ่านไม่ออกนะคะว่าคืออะไร อันนี้ก็อ่านไม่ออกเหมือนกันเดี๋ยวก็จะใช้บูโม่กันไป นี่สองอ่างมีไดร์เป่าผม กะทินี่แล้วก็เฮ้ยแต่ห้องน้ำค่ะห้องน้ำแยกกัน หรูมากเอาดีๆมาญี่ปุ่น4ครั้งแล้วก็ถือว่าอันนี้คือแบบ Amazing ไอ้ยะนางแบบอ้อยๆค่ะประจานค่ะ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าอะไรนะคะอ่านไม่ออกก็เดี๋ยวก็ สับๆไปมั่วๆว่ามันคืออะไร อันนี้ก็ คืนนี้ก็อ่านอย่างนี้ก็แล้วกันคือปกติจะห้องเดี๋ยวรวมกันแต่ว่าครั้งนี้จะแยกระหว่างห้องสุขา กับห้องอาบน้ำ อ้อยอ้อย ค่ะมันเลยจะเบลอร์หน่อยนะคะเพราะว่าเหมือนจะมีฝ้า ก็เลยเป่าผม ก็นี่ปิดประตูนะคะ ก็คือมันเป็นประตู2ชั้นอะเข้ามามันก็จะเป็นอันนี้ก็เข้ามาแล้วก็จะมีประตูนี้ มันจะดีงามอะไรขนาดนี้เนี่ยไม่เข้าใจอะ ดีงามตั้งแต่ตรงนี้แล้วอะค่ะ ใครไปอ่านว่าอะไรช่วยแปลนะคะอ่านไม่ออกเหมือนกันเดี๋ยวก็ล้างให้มันมั่วๆไปไงนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ เข้ามาก็ถือว่าตะลึงอะขนาดมาตั้งกี่ครั้งแล้วแต่ว่าครั้งนี้คือแบบ โอเคสุดนะเนี่ยไปให้ไปดูห้อง ก็ออกมานะคะก็ปิดประตู ดีงามมากใหญ่มากใหญ่จริง คือใหญ่จริง ตู้เย็นค่ะ ตู้เย็นนี้ปกติมันก็จะเตี้ยๆสั้นๆนะคะแต่ว่าอันนี้มันจะมีตู้เย็นแบบ จริงจัง จริงจังเย็นๆก็เย็นนิดนึงแต่ไม่มีน้ำ จริงจังก็ อันนี้ก็คือปิดประตูนะคะ ปิดประตู ก็เข้ามาก็จะเจอห้องสุขา ห้องอาบน้ำ แล้วก็เข้าไปในนี้ก็ห้องนอนค่ะเสื่อก็นิ่มมากนะคะดูชิวๆโหแบบ หมูกระทะได้เลยอ่ะ นี่ก็ ที่เก็บแก้วเนี่ย เออไอ้โหแบบ ที่เก็บแก้วค่ะที่เก็บแก้วอะไร โอ้ยเคเลย โอ้ยน่าจะหลายตังค์กับห้องนี้โอเค แข็งแรง ที่นอนปูเสร็จแล้ว ที่นอน ก็นอนสองคนกับน้องสาวนะคะ นี่ก็อ๋อจริงๆแล้วถ้ามากันหลายคนก็มีประมาณ 5-6 อัน โอเคอ่ะ นอนได้หลายคนนะคะจริงจังก็จริงๆก็นอนกันได้หลายคน ก็ที่นั่งแบบนี้ คือดีงามมากอ่ะคือแบบ เราชอบนะอะไรอย่างเงี้ย เราชอบมากอะไรอย่างเงี้ย ที่นั่งสำหรับสองคน ห้องใหญ่มากอ่ะ แบบ แล้วตรงเขามีไว้ให้ทำอะไรนอนเหรอ เนี่ยดูดิ เป็นชั้นไปแล้ว เนี่ย โอ้ยคิดถึงแบบคิดถึงทั้งแบบ คิดถึงเจ้านายที่เคยพามา มากๆเลย ผ้าเย็นมั้ง ค่ะ ที่นั่งทำแล้วก็มีถ้ามาหลายคนก็ปูตรงนี้แล้วก็นั่งได้นะคะ มีพัดลมด้วย แอร์ไม่เห็นนะแต่รู้สึกว่านี่เป็นแอร์ของโรงแรม อันนี้ก็เป็นตู้เซฟนะคะ ตู้เซฟ อันนี้ก็เปิดมาเห็นพี่ไกบอกว่าอันนี้ใส่เสื้อแบบ เป็นเสื้อนอนนี่ก็มีอ่านไม่ออกอ่ะ อ๋อผ้าขนหนูผืนเล็กผ้าขนหนูผืนใหญ่ ผ้าเอฟผู้การเหมือนที่เราไปวันนั้นแล้วใส่เสื้อตัวเนี้ย แล้วเดินอ่ะแล้วก็มีรองเท้าให้อ่ะเขาบอกว่าสามารถใส่เสื้อตัวนี้เดินภายในโรงแรมได้ <coughs> แล้วก็มีเสื้อตัวเนี้ยแบบ 4-3 ตัว โอเคนะดูดิ จริงๆมาหลายครั้งแล้วคือบอกขอบอกว่าอันนี้เปิดมาแล้วตกใจไม่คิดว่ามันจะดีงามขนาดเนี้ย นี่ก็ อย่าตกใจนะ <laughs> เป็นกระจก เต็มตัว ก็ถือว่า ประทับใจมากอันนี้ก็จะเป็นระเบียง นี่มันยังมียาวอีกประมาณเกือบเมตรอะ กว้างอะ กว้างเกือบเมตร มันจะมีไว้ทำไมเยอะแยะวะไม่เข้าใจ มันจะมีฟังก์ชันแบบอะไรเยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอ ดีงามขนาดนี้เลยเหรอออกไปก็มองไม่ค่อยเห็นนะคะเป็นสวนค่ะเป็นสวน แล้วก็มีห้องข้างๆ เป็นสวน ชอบมากอยู่ที่ ไหนนาโกยาม่าแต่ว่าเป็นชานเมืองอะ คือถ่ายรูปแล้วให้ดูไม่หมดอะค่ะกล้องมันอาจจะแบบว่า มัวๆนิดนึง ก็เดี๋ยวลงรูปต่อแล้วกัน สวยมากจนแบบอยากจะให้ทุกๆคนได้ดู แล้วเราก็จะเก็บไว้ดูเองด้วย ขนมด้วย โอเค บ๊ายบายนะผู้จัดการ สวัสดีค่ะ